อ่าสวัสดีครับ มาพบกับเพจ of Amulet เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาแกะ กล่องกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งเขาเป็นพระอาจารย์นะครับ บวชอยู่ ส่งส่งมาให้ดูเป็นหลวงพ่อสุดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันจะสภาพไหน อ่า มาลองเลยนะครับ อืม ไม่สามารถเอากรรไกรของมีคมเข้าหน้าลายได้นะครับ มันจะ มันจะเกิดในช่องบินนะครับ ถ้าเห็นมีของมีคม ใครซื้อพระเครื่องนะครับ ถ่ายคลิปไว้ก่อนแกะก็ยังดีนะ เป็น safety เราไปในตัว เวลามีปัญหาอะไรเราจะได้มีคลิปไว้ อ่า การถ่ายคลิปก่อนแกะเป็นมันดีอย่างพี่ อ่า มันดีอย่างมาดูกัน เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ นี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลอง อ่ะเดี๋ยวขอวางขาตั้งก่อน วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ อืม อ่า ใครมีวัตถุมงคลอยากแบ่งปันหลังไมค์ได้เลยนะพี่ ราคาโดตรงการปิดให้หมด อุ๊ย โอ้โห นี่หลวงพ่อกวยเนื้อเงิน เนื้อเงินด้วย สวยจัด เออ ออกวัดโฆสิตารามอ่ะ เดี๋ยวเรียงก่อน วัดโฆสิตารามนะครับ ใครดูแล้ว ใครดู คลิปไลฟ์นี้ครั้งแรกกดเลขแปดมาหน่อย อ่า ดันคอมเมนต์มาหน่อย อ๋อ อันนี้เป็นกระไหลทองพ่นทราย อ่ากระไหลทองพ่นทราย อ่ะ สององค์แล้ว อันนี้เป็นหลวงปู่สุขวัดป่าคลอง วัดป่าคลองขามเท่า อ๋อ นี่ไงหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่ อ่า มาดูใกล้ๆซูมใกล้ๆเป็นสองหนึ่งเสาห้านะ ปีสองหนึ่งแท้ทัน โอ้ดูผิวเดิมๆเลยเห็นไหม เห็นคราบลุงไหม อ่า ใครเคยไปกราบไหว้พ่อสุดบ้าง เออ เล่าประสบการณ์หน่อย มีใครทันพ่อสุดไหม อ่า มีใครทันพ่อสุดไหม เดี๋ยวไลฟ์ชมไลฟ์สดแบ่งปันพระแท้ ใครอยากได้พระราคาเบาๆ ราคาไปต่อได้ เพราะนั้นกดติดตามไว้ เออ ใครมีวัตถุมงคลอยากแบ่งปันหลังไมค์หลังบ้านได้เลย นะครับ ถ้าราคาตรงกลางนะครับ ผมเป็นให้หมดนะพี่ เออ ขอแค่ราคาโดนอะไรโดนปิดให้หมดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาว่างๆมาไลฟ์สดว่างๆใครยังไม่มีอะไรทำก็มานั่งไลฟ์สดพิมพ์คุยเล่นได้ เออ ไม่ต้องเป็นต้องซื้อขายแล้วสดผม ไลฟ์สดผมไม่จำเป็นต้องซื้อขายนะครับ ทุกรายการนัดรับนัดดูของได้มีบริการจัดส่งปลายทาง อ่า มีบริการจัดส่งปลายทางให้ไปกดติดตามเพจบ้านฟ้าหรือบ้านเขียวได้หมด นะครับ แล้วก็บ้านดาม TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วย นะครับ ใครมีวัตถุมงคลอยากแบ่งปันหลังไมค์มาได้เลยนะครับ ต้อง เป็นพระแท้เท่านั้น พระแท้อย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นพระแท้และนิยมด้วยถึงจะเล่นหากัน นะครับ นี่เดี๋ยวมาแบ่งปันในไลฟ์สดกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ